สวัสดีจ้า ยายวีกับสังกะสีคู่ใจมาแล้วจ้า <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ยายหยังมีหยังมาโชว์นี่ ส่ำหน่วยไข่บ่ เหลืองงามคักแท้ๆ นี่ เห็นบ่ เฮ้ย คิดมาแล้วก็คันแข้ว แค่ครูพาเด็กไปทัศนศึกษาบ้านลุงพล แค่นี้ก็ให้มันเป็นประเด็นเนาะ เด็กคือผ้าขาว พวกเจ้าจะหาเรื่องรังแกเด็กกับ ผอ.เฮ็ดหยัง การที่เด็กได้ไปทัศนศึกษาที่ลานพญานาคบ้านลุงพล ก็เป็นการเรียนรู้นอกสถานที่คือกัน ถามว่าเด็กไปหั้นได้อีหยังนั่นบ่ มาฟังยาย ยายวีสิเว้าให้ฟัง ว่าเด็กไปหั้นได้อีหยัง เด็กได้เรียนรู้ ได้ดูองค์พญานาค เด็กได้เจอสถานที่คนกราบไหว้ เพราะองค์พญานาค เป็นตำนานหนองหานสกลนครเด้อ เคยได้ยินอยู่บ่ หมอลำเรื่องผาแดงนางไอ่ เพิ่นก็เอามาจากประวัติจริงๆ ของผาแดงนางไอ่นั่นล่ะ ซึ่งเกี่ยวกับพญานาคพร้อม เพราะลูกพญานาคปลอมตัวขึ้นมาเป็นกระรอกเผือก มาหานางไอ่ แต่ก็โดนจับกิน พญานาครู้เรื่อง ก็เลยโมโห ก็เลยมาเฮ็ดให้เมืองหนองหานอยู่ใต้บาดาล ถ้าผู้ใดอยากฮู้ก็ไปถามคุณกูเกิลเด้อ <laughs> คุณกูเกิลจ้า <laughs> และที่จริงๆ เด้อ เด็กได้เรียนรู้จริงๆ นั่นคือ สำคัญคักเรื่องนี้ เด็กได้เรียนรู้การเป็นยูทูบเบอร์จากพี่ๆ ยูทูบเบอร์บ้านลุงพล ถ้าเด็กคนใดมีพรสวรรค์ ก็สามารถที่จะนำสิ่งที่เรียนรู้จากยูทูบเบอร์บ้านลุงพลไปทำคลิป เพื่อสร้างช่องและหารายได้ซ่อยเหลือพ่อแม่ เด็กน้อยคู่มื้อนี้แฮ่งเก่งอยู่แล้ว เป็นเน็ตไอดอลก็ตั้งหลายคน นี่ล่ะ สิ่งที่เด็กได้เรียนรู้จากบ้านลุงพล ฮู้ละบ่ พวกข่าวช่องใหญ่ๆ นี่ ถ้าบ่ได้หาประเด็นให้ลุงพลนี่ วิวพวกเจ้าตกบ่ หาแต่หัวข้อมาโจมตีลุงพล ทุกคนคิดเอานะ เฮาควรปกป้องผู้ใด พวกที่อยากหาข่าวเกาะกระแส หรือควรจะปกป้องเด็กนักเรียนและ ผอ. อย่าได้เป็นเครื่องมือ <laughs> ยายเว้าผิด อย่าให้ ผอ. และนักเรียนเป็นเครื่องมือในการหาเรื่องลุงพล เรื่องเล็กๆ ก็เฮ็ดให้เป็นเรื่องใหญ่เนาะ โตแล้ววุฒิภาวะก็สูง อย่าหาทำแบบนี้เลย ยายวีว่า มากินบักปางกับยายมานี่ มา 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 มาเด้อ มากินนำยายนี่ เห็นบ่นี่ มาแล้ว ว้าย ว่าแม่นบักปางหวาน หน่วยสวยว่าซั่น ถ้าแม่นบักปางส้มเว้ย <laughs> ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ กดไลค์กดติดตามยายเยอะๆ แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า บ๊ายบายจ้า ยายไปหาพริกเกลือมากินกับบักปางก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า